สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับ อี พี ที่ สี่สิบแปด นะครับ มีชื่อว่าดอกสองเด้ง เต็มเต็มตา อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ต่อมาจาก อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ครั้งนั้นแอดมินเอาดอกเบี้ยที่ได้จากการเอาเหรียญ ADA ไปฝากประจำ หกสิบ วันเนี่ย ได้ดอกอยู่ที่ แปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่เขาจ่ายดอกให้ทุกวันนะครับ เราก็เอาดอกที่จ่ายทุกวันนี่แหละ มาฝากประจำหนึ่งวัน กินดอกอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะมาดูดอกผลที่ได้จากการฝากประจำหนึ่งวันครั้งนั้น มาดูกันนะครับ เราก็ไปที่โปรแกรม Binance นะครับ มันจะอยู่ที่หน้าหลัก เราก็ไปที่กระเป๋าเงินอยู่ที่มุมขวามือล่างสุดนะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้มาดูตรงนี้ ด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่สปอตเราเลื่อนแล้วครับ แล้วก็เลือกไปที่เอิร์น มาดูตรงนี้นะครับ เห็นเหรียญ ADA ที่อยู่ที่บรรทัดที่สอง ใต้เหรียญ บี เอ็น บี ไหม Flexible Saving ค่าประมาณดอกเบี้ยต่อปีก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ดอกเบี้ยสะสมน่ะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 สองสามเจ็ด เข้าไปดูข้างในนะครับ เขาก็จะบอกเลยว่าจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสาม ADA ดอกเบี้ยสะสมเนี่ยก็จะอยู่ที่บรรทัดถัดมา เห็นชัดๆเลยใช่ไหมครับว่าเราสามารถได้ดอกสองเด้งจริงๆ ครั้งที่แล้วแอดมินทำได้แค่เพียงเอาดอกเบี้ยเนี่ยมาฝากกินดอกเบี้ยอีกทีหนึ่ง แต่ยังไม่มีดอกให้ดู ครั้งนี้ก็เลยเอาดอกเบี้ยมาให้ดูแบบชัดๆ อีกอย่างอีกอันหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือว่าถ้าเกิดแอดมินเกิดหน้ามืดดูบรรทัดล่างสุดนะครับ Lock Staking เนี่ยถ้าเราเข้าไป แล้วแอดมินต้องการบอกว่าต้องการจะถอนคืนเนี่ยคลิกแถบล่างสีเหลืองถอนคืน เขาก็จะบอกว่ามีมาเตือนนะเขาบอกจะยึดดอกเบี้ยเราทั้งหมดเราก็เข้าไปดูทำเป็นว่าจะยกเลิกจะถอนคืน เขาอธิบายเลยเห็นไหมครับ <laughs> จำนวนที่จะถอนคืนก่อนกำหนด เท่ากับเงินต้นที่ซื้อลบด้วยดอกเบี้ยสะสม คือเราจะไม่ได้ดอกเบี้ยเลยสักบาท เพราะฉะนั้นแอดมินก็จะไม่ถอนนะครับ เราก็ถอยออกไป เรื่องอะไรจะถอน <laughs> ฝากมาได้ตั้งนาน จะให้ดูอีกทีหนึ่งแหมไม่น่าออกตะกี้ ตอนนี้ฝากประจำ หกสิบ วันของแอดมินเนี่ย แอดมินมาได้ที่ สิบสาม วันแล้วนะครับ แต่ว่าพอครบ หกสิบ วันเนี่ย แอดมินอยากจะฝากประจำ เก้าสิบ วันมากๆเลย อ่ะ เข้ามาดูที่ staking แล้วก็ค้นหาเหรียญ ADA นะครับ อยู่แรกๆเลย เห็นไหมทำไมแอดมินถึงอยากจะถอนตะกี้ มันฝากดอกเบี้ยได้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าสิบ วัน แอดมินก็เลยหน้ามืด สิบจุดสี่สาม มันเยอะกว่า แปดจุดสองสี่ ใช่ไหม แต่ว่าพอเห็นว่า โอ้ ดอกเบี้ยทั้งหมดที่แอดมินอุตส่าห์สะสมมาตั้ง สิบสาม วันต้องหายไปด้วย แอดมินก็ไม่เอาครับ รอได้ ใช่ไหม เดี๋ยวก็มาฝาก เก้าสิบ วัน ขออย่าให้มันเต็มเลย วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดี